เนื้อผัดตะไคร้ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของตะไคร้ อร่อยลงตัวมากๆค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ชวนทำเนื้อผัดตะไคร้ค่ะ วิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีเนื้อน่องลายกระเทียมสับ ตะไคร้หั่นฝอย พริกแดงสดแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ต่อมาเราจะมาหั่นตะไคร้หั่นฝอยบางๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกหั่นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาบุกกระเทียมค่ะ แล้วก็สับหยาบแบบนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนการผัดนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแดงสดแล้วก็กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นใส่ตะไคร้ลงไปผัด จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปผัด ผัดให้สุกเลยค่ะ เมื่อเนื้อสุกไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเราจะปรุงรสด้วยผงนัว น้ำตาลทราย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยสักนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เนื้อสุก จากนั้นก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอม แล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ได้กลิ่นหอมของตะไคร้และใบมะกรูด น่าทานมากๆเลยค่ะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้รอเลยค่ะ ตักชิมดูค่ะ หอมตะไคร้และใบมะกรูดมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนเมนูหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ